สเสียแล้ว ตามความผิดครั้งที่3ที่ครูบาถูกปลดจากการเป็นเจ้าอาวาสไปแล้ว คำสั่งแรกทำอะไรไม่ได้ อีกไม่นาน คำสั่งที่สองก็มาอีก วันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2453 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช รัชกาลที่ 5 เสด็จสวรรคต ต่อมาปีพุทธศักราช 2454 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติสืบแทนต่อมา ในพิธีบรมราชาภิเษกนี้ ทางการได้สั่งให้วัดต่างๆจุดประทีปโคมไฟ สร้างซุ้มประตูอาวาส เป็นการเฉลิมฉลองสมโภชทั่วประเทศสยาม และคำสั่งให้พระภิกษุสามเณรชุมนุมสวดมนต์ถวายพระพร และประดับประทีปโคมไฟ เจ้าคณะแขวงลี้ และนายอำเภอ มีคำสั่งให้วัดต่างๆที่อยู่ในเขตดำเนินการตามคำสั่ง แต่ครูบาศรีวิชัยกลับนำพระภิกษุสามเณรในวัด เจริญพระพุทธมนต์ แผ่เมตตาจิตถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงมีพระชนมายุยั่งยืนนานเพื่อจะได้ทรงอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองไป แต่ไม่ได้สร้างซุ้มประตูวัดและไม่ได้จุดประทีปโคมไฟตามที่สั่ง การปฏิบัติหน้าที่ของท่านกลายเป็นการขัดขืนคำสั่ง จึงได้กล่าวโทษครูบาศรีวิชัย คือไม่สำรวจพระรูปวัดยังไม่พอ ยังไม่ตกแต่งซุ้มประตูวัดและไม่จุดประทีปโคมไฟอีกด้วย เมื่อมีการกล่าวโทษอย่างนี้ ครูบาศรีวิชัย ท่านก็กล่าวต่อไปว่า เราได้ถูกถอดถอนจากการเป็นเจ้าอาวาสและเจ้าคณะหมวดหมดแล้ว เหตุไฉนจะมาเอาผิดกันอีกเล่า แทนที่พระครูรัตนากรเจ้าคณะแขวงลี้และเจ้าหนานบุญเติงนายอำเภอ จะฟังด้วยเหตุด้วยผล กลับกล่าวโทษท่านเข้าสู่จังหวัดลำพูนอีกครั้งหนึ่ง ผลการพิจารณาโทษครูบาศรีวิชัย จากพระครูยานมงคลเจ้าคณะจังหวัดลำพูน ด้วยข้ออธิกรณ์กล่าวหา8ประการดังนี้ 1. พระศรีวิชัย มีเวทมนต์อภินิหาร ล่อลวงประชาชน ขณะถูกควบคุมตัวฝนตกครูบาศรีวิชัยไม่เปียกส่วนผู้คุมเปียกและเดินสูงกว่าดิน2 ศอก 2. พระศรีวิชัยมีดาบกันชัยหรือศรีกันชัย ดาบพระอินทร์ฝักทองคำ จากแท่นเทวดาทั้งสี่ ตกมาจากสวรรค์สู่แท่นบูชา 3. พระศรีวิชัย ตั้งตัวเป็นอุปชายะเถื่อนปราศจากตาตั้ง 4. พระศรีวิชัยประพฤติตนไม่เป็นไปตามคำสั่งคณะสงฆ์ผู้ปกครอง เป็นต้นว่า ไม่ตีกลองจุดประทีปโคมไฟวันเปลี่ยนแผ่นดินพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ ถือว่าเป็นกบฏ 5. พระศรีวิชัย ไม่อยู่ในบังคับบัญชาของพระครูมหารัตนากร เจ้าคณะแขวงอำเภอลี้ 6. เจ้าคณะแขวงนัดประชุม พระศรีวิชัยไม่ไปตามที่นัดไว้ และยุยงให้หัววัดต่างๆประพฤติตาม 7. พระศรีวิชัยล่วงทันที่ให้ไว้กับเจ้าคณะเมือง 8. พระศรีวิชัยไม่สำรวจบัญชีพระเณรให้เจ้าคณะแขวงลี้ เจ้าคณะแขวงลี้และนายอำเภอ ได้นำหลักฐานการฟ้องด้วยอาศัยกฎพรบสงฆ์รศ121และกฎหมาย ฟ้องไปยังเจ้าคณะจังหวัดลำพูนตามที่กล่าวไว้ข้างต้น ครั้งนี้ได้ผล เจ้าคณะจังหวัดลำพูนคือ พระครูยานมงคล ได้มีคำสั่งประกาศเป็นคำสั่งด่วนถึงครูบาศรีวิชัยดังนี้ วันที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2462 เจ้าคณะจังหวัดลำพูนถึงพระศรีวิชัยวัดบ้านปาง เนื่องจากท่านไม่ฟังคำบังคับบัญชาของฉัน และเจ้าคณะแขวงลี้ กลับขัดขืนต่อระเบียบราชการบ้านเมือง การสำรวจพระรวมกับการอื่นๆหลายประการ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งหลายเห็นว่าท่าน ไม่ควรอยู่วัดนี้ต่อไปเพราะฉะนั้น นับแต่วันรับคำสั่งนี้ กับฟังปรึกษาโทษเป็นต้นไป ให้ท่านออกไปให้พ้นเขตจังหวัดลำพูนใน15 วันนับตั้งแต่วันประกาศนี้ลงนามพระครูยานมงคล นอกจากคำสั่งดังกล่าวแล้ว พระครูยานมงคลเจ้าคณะจังหวัดลำพูน ยังมีคำสั่งพิเศษประทับลงไปอีกถึงหัววัดทั้งหลายทุกเขตทุกแขวง ทุกตำบลในเขตเมืองลำพูนให้ได้ทราบโดยทั่วกันว่า พระศรีวิชัยวัดบ้านปางมีความผิดถูกขับไล่ออกจากจังหวัดลำพูนแล้วถ้าพระศรีวิชัยไปขออยู่วัดวาอารามใดในเขตลำพูนอย่าให้อาศัยอยู่เป็นอันขาด พระครูมหารัตนากรเจ้าคณะแขวงลี้ และเจ้าหนานบุญเติงนายอำเภอลี้ได้นำหนังสือคำสั่งทั้งสองฉบับไปมอบให้ครูบาศรีวิชัยครั้นถึงวัดบ้านปางก็เรียกครูบาศรีวิชัยให้มาหาแล้วอ่านประกาศคำสั่งทั้งสองฉบับต่อหน้าครูบาศรีวิชัยและสานุศิษย์และมอบหนังสือคำสั่งให้แก่ครูบาศรีวิชัย เมื่อครูบาศรีวิชัย ได้รับทราบข้อกล่าวหาเช่นนี้ท่านมิได้แสดงออกถึงความตกใจหรือเสียใจแต่ประการใด ท่านจึงกล่าวต่อเจ้าคณะแขวงและนายอำเภอลี้ต่อหน้าสานุศิษย์ไปว่าพระครูมาขับไล่ข้าพเจ้านี้ข้าพเจ้ามีความผิดพระวินัยและผิดด้วยพุทธบัญญัติล่วงอาญาของพุทธจักรแห่งองค์พระสัพพัญญูข้อหนึ่งข้อใด ยังไม่รู้สึกตน ขอพระคุณเจ้าแถลงให้ข้าพเจ้าทราบด้วย เจ้าคณะแขวงลี้กล่าวตอบครูบาศรีวิชัยว่าเราไม่รู้จะพูดอย่างไรเพราะอาญาบ้านเมือง เขาขับไล่ด้วยเหตุกระทำผิดให้เดือดร้อนบ้านเมือง ครูบาศรีวิชัยกล่าวต่อไปว่า ครั้งแรก ก็ยัดเยียดความผิดว่าเป็นพระอุปัชฌายะเถื่อนก็พ้นข้อกล่าวหาไปแล้ว ข้อกล่าวหาว่าขัดขืนคำสั่ง ไม่ไปร่วมประชุมเกี่ยวกับพรบสงฆ์คำสั่งขัดขืนไม่ยอมสำรวจพระลูกวัดเพราะไม่ได้เป็นเจ้าอาวาส เรื่องก็ยุติไปแล้ว เวลาก็ผ่านพ้นมาตั้ง9 ปี บัดนี้หาความผิดใหม่มายัดเยียดให้อีกขอถามจริงๆว่าข้าพเจ้ามีความผิดข้อใด บ้านเมืองเดือดร้อนอย่างไร การที่บรรพชิตและฆราวาส มาประชุมฟังธรรมเพื่อประกอบกรรมดีเป็นความผิดด้วยหรือ ทั้งเจ้าคณะแขวงและนายอำเภอลี้ นอกจากตอบคำถามไม่ได้แล้วอย่างนิ่งอึ้ง ครูบาศรีวิชัยจึงกล่าวต่อไปอีกว่า ข้าพเจ้าจะไม่ยอมไปไหน และจะไม่ปฏิบัติตามคำสั่งอันมิชอบด้วย เมื่อครูบาศรีวิชัยตอบเช่นนี้เจ้าคณะแขวงและนายอำเภอลี้ก็จนปัญญาที่จะมาบังคับให้ยอมรับผิดได้จึงพากันกลับไป ต่อมา เจ้าคณะแขวงและนายอำเภอลี้ ได้มีหนังสือเกี่ยวกับครูบาศรีวิชัย ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งถึงเจ้าคณะจังหวัดลำพูน และถึงผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้ทราบเรื่องราวแล้ว ก็ไม่สามารถตัดสินใจอย่างไรได้ จึงขออำนาจบารมีเจ้าผู้ครองนครลำพูนคือเจ้าจักรคำขจรศักดิ์เป็นที่พึ่ง เจ้าจักรคำขจรศักดิ์เมื่อทราบเรื่องแล้ว จึงมีหนังสือส่วนตัวให้ครูบาศรีวิชัยและสานุศิษย์เร่งไปพบที่จังหวัดลำพูนโดยด่วน โดยลงท้ายหนังสือว่า พร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมแก่ท่านและพวกพ้องทุกคน ครูบาศรีวิชัยได้รับหนังสือแล้วรู้เรื่องว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย จึงเรียกประชุมสานุศิษย์แล้วกล่าวว่าศิษย์และศรัทธาทั้งหลาย บัดนี้ภัยมาถึงตัวเราแล้ว เจ้าคณะจังหวัดพร้อมด้วยเจ้าจักรคำ เจ้าเหนือหัวจังหวัดลำพูนมีหนังสือความว่าให้เราพาท่านทั้งหลายซึ่งปฏิบัติธรรมอย่างเดียวกัน เดินทางไปสู่จังหวัดลำพูน เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย จัดว่าเป็นเรื่องใหญ่โต เพราะตัวเราได้ชื่อว่า ขัดขืนคำสั่งของท่านหลายสถาน ถ้าเข้าไปถึงเจ้าคณะจังหวัดแล้วจะร้ายประการใดไม่ทราบได้เพราะเป็นการภายหน้า เราไม่อาจพยากรณ์ได้ อันตัวเรานั้น หากจะต้องโทษที่สุดจะถึงความตายด้วยอำนาจไม่เป็นธรรมข้อใดข้อหนึ่ง เราหามีความหวั่นวิตกไม่ เพราะชีวิตเราเกิดมาเพื่อผู้อื่นไม่ใช่เพื่อตน เราถือเอาพระธรรมและคุณธรรมเป็นที่พึ่ง จะขอให้คำสัตย์แก่พวกท่านว่า เราจะยึดเอาความดีเป็นหลัก และยินดีตายในพุทธจักร หากบรรดาศิษย์ของเรากลัวราชภัยอันจะเกิดขึ้นในระยะอันใกล้นี้ ก็จงหนีเอาตัวรอดไปอยู่ณที่ใดๆก็สุดแต่ใจสมัคร หรือท่านผู้ใด จะยอมเข้าหาเจ้าคณะแขวงเพื่อปฏิบัติให้ถูกต้องตามระเบียบพระราชบัญญัติก็ตามใจเราไม่ห้าม เมื่อศิษย์ทั้งหลายมีศรัทธาในเราอย่างแท้จริงเราขอประวารณาตัวเราว่าเมื่อเราช่วยท่านไม่ได้ในชาติปัจจุบัน หากเราสิ้นบุญไปและเกิดใหม่ก็ยินดีจะช่วยทุกชาติไปหากเราสิ้นบุญไป ถ้าท่านทั้งหลายจะปฏิบัติอย่างเราท่านทั้งหลายก็จะถึงซึ่งความสุขในชาติหน้า สิ้นคำกล่าวครูบาศรีวิชัย ชาวบ้านประชาชนพระเณร ตลอดถึงชาวเขาชาวดอยจำนวนมาก ต่างชโยโห่ร้อง พากันเปล่งเสียงอื้ออึง จะเป็นตายร้ายดีอย่างไร จะขอร่วมเดินทางไปด้วย หากลัวราชภัยไม่ และจะขอไปตายเอาดาบหน้า โดยไม่มีเงื่อนไขด้วยความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ศรัทธาอันแรงกล้า ของสานุศิษย์ผู้รักความเป็นธรรมเหล่านั้น ทำให้ครูบาศรีวิชัยเกิดความประทับใจ จนท่านถึงกับน้ำตาคลอ แต่ก่อนที่ขบวนกองทัพธรรมจะเคลื่อนเข้าสู่เมืองลำพูน1 วัน นางอุสาผู้เป็นโยมแม่ของครูบาศรีวิชัย ก็เข้ามาพบครูบาศรีวิชัยผู้เป็นบุตรด้วยน้ำตานองหน้า และด้วยความห่วงใยในบุตร ครูบาศรีวิชัยต้อนรับโยมแม่ ด้วยอาการอันคารวะ และยิ้มแย้มแจ่มใสเช่นเคย ประหนึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้น นางอุสาทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาโดยตลอด อ้อนวอน ให้ครูบาศรีวิชัยปลดความทุกข์สุมสวงว่า หากว่าร่มเงาของพระพุทธศาสนาร้อนนักไม่สงบก็จงลาสิกขาบทกลับไปทำมาหากินตามประสาชาวไร่เถิดหากทนอยู่ก็เท่ากับนำความตายมาให้เร็วขึ้นว่าแล้วโยมแม่ก็ร่ำไห้ ทำเอาพระเณรถึงกับตะลึงกันไปทั่ว แต่ครูบาศรีวิชัยอยู่ในอาการสงบยึดอุเบกขาเป็นที่ตั้ง พร้อมทั้งปลอบโยมแม่ว่าโยมแม่อย่าได้ทุกข์ใจไปเลย และอย่าห่วงใยอะไรมากนักอันความทุกข์และความสุขในโลกนี้ มิใช่ของจีรังยั่งยืนย่อมหมุนเวียนเปลี่ยนไปเหมือนล้อเกวียนที่บดไปตามตีนโค อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อชีวิตอยู่ ก็ต้องประสบกับความทุกข์อยู่เสมอแม้แต่พระพุทธองค์ซึ่งจัดว่าเป็นผู้ที่มีความสุขที่สุดภายใต้เศวตฉัตรแวดล้อมไปด้วยข้าราชบริพาร มีทุกสิ่งที่บำเรอความสุขแต่กระนั้นก็ตามยังต้องผจญกับความทุกข์แล้วอาตมาเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาความทุกข์ความสุขย่อมหนีไม่พ้น จึงพร้อมที่จะสู้เสมอทุกชีวิตต้องเป็นไปตามกุศล และอกุศลผลกรรม ที่ตนทำมาแต่อดีตชาติและชาติปัจจุบันที่พ่อแม่และลูกเกิดมายากจนเช่นนี้ก็เนื่องมาแต่กรรม การถูกกล่าวโทษครั้งนี้เป็นเรื่องเล็กน้อย ขอโยมแม่อย่าทุกโศกเสียใจไปเลย หากอาตมาจะรับโทษหรือไม่จะไม่ย่อท้อจะตั้งหน้าปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบารมีไม่ย่อท้อ จะยึดเอาพระนิพพานเป็นที่ตั้ง เมื่อปลอบโยนโยมแม่ จนคลายความโศกเศร้าและเข้าใจเหตุผลดีแล้ว ครูบาศรีวิชัยก็แจ้งสานุศิษย์ให้เตรียมตัวรอวัน ที่จะออกเดินทางไปพบกับเจ้าจักรคำขจรศักดิ์เจ้าผู้ครองนครลำพูน และเจ้าคณะจังหวัดลำพูน